โอ้ ตัวอะไรนี่ จะบอกนะ secret อีกแล้ว ก็แปลว่านี้ไม่ใช่ secret Secret ปะเนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anya and Rabbit นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง Baby Three จิ๋วจิ๋วมากคือยกบล็อกเท่ากับ1บล็อกของอันใหญ่นะคะดูจิ๋วมาก ในทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ20มั้งคะน่าจะใช่แล้วก็มีสะสมให้กี่ตัวเนี่ยโอ้เยอะมากเลยนะทุกคน หน้ากล่องเราก็อยากได้หน้ากล่องมากเลยนะทุกคนนี่ เอบรู้มาว่าน้องเป็น secret นะมีเอ้ยน้องเป็น secret น้องมี secret ด้วยนะ ตื่นเต้นมากอยากแกะมากเลยคือ อัญญาลืมบอกนะ ตัวเนี้ยมันถ้าปิดไฟแล้วมืดๆมันจะสามารถเรืองแสงได้นะทุกคน เดี๋ยวอัญญาลองปิดไฟให้ดูตอน จบคลิปนะคะมาเริ่มแกะตัวแรกกันเลย ว้าวตื่นเต้นมากทุกคนอยากรู้ว่าตัวน้อยๆมันจะเป็นยังไงเหมือนอัญญาเคยมีอยู่นะทุกคนเป็นหมาจิ้งจอกอันนี้มีไหมเฮ้ยน้องก็มีหมาจิ้งจอกนะทุกคน นี่หมาจิ้งจอกแล้วมีหมาจิ้งจอกด้วยแล้วก็มีหลายตัวให้สะสมมาก แกะข้างๆอ๋ออันนี้แกะข้างๆไม่ได้นะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นมากทำไมมันหลายของจังเลยเห็นแล้วรู้สึก เยอะมากโอเคมากี่กล่อง น่าจะ20อย่างที่อัญญาพูดนะคะเพราะว่าน่าจะมี2ชั้นมาเริ่มกล่องแรกกันเลย กล่องมุมอุ้ยกล่องนี้แล้วกัน อู้มี20กล่องจริงด้วย นี่โอ้โหน่ารักมากกล่องจิ๋วมากทุกคนน่ารัก น่ารักมากอันนี้น้องสามารถเรืองแสงได้ด้วยนะโอ้ ลายเยอะมากขอกระต่ายกล่องแรกขอกระต่ายหน้ากล่องเลยอยากได้อยากเห็นแล้วนะทุกคน มีการ์ดไหม ไม่มีสิด้วย อุ้ยจิ๋วน่ารักมาก3 2 1สีเหลืองแฮะอ้ายน้องไก่น่ารักน่ารักมากเลยทุกคน ทุกคนน้องเป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวนี้ อยากรู้อันนี้ขอนับได้ไหมว่ามีกี่ตัว โอ้หกหกเยอะมากนับน่าจะคลิปน่าจะประมาณ30นาทีนะคะ <laughs> ถ้าสมมติอันนี้เกินไปนานเกินไปกล่องน่ารักอะชอบกล่องมากเลย แต่ไม่เสียดายไม่มีการ์ดแต่อันที่อัญญาเคยจุ่มมามันมีการ์ดนะคะทุกคนน่ารักเหมือนน้องหนิมเลย แต่ถ้าเป็นสีเขียวเหมือนน้องหนิมเลยนะ อุ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย กว่าจะผ่านไปได้แต่ละกล่องทำไมมันช่างนานแสนนานแน่นอน แล้วมี20กล่อง มาทุกคน3 2 1ไม่มีการ3 2 1ชุบ ตัวอะไรวิหน้าน้องมีความนุ่มๆด้วยนะเป็นน่าจะเป็น จระเข้นะคะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยทุกคนเป็นตัว นี้ค่ะ กล่องที่3กันค่ะเมื่อกี้336เลย <laughs> มาอุ้ยคุณยายชอบมากมันน่ารักอะคือว่าเป็นกล่องใหญ่ก็น่ารักนะถ้าแกะมาแต่นี่คนจิ๋วมันมีความเล็ก มาเริ่มแกะกันชอบมากเลยอะ ทำไมน้องน่ารักคือน่ารักตัวขนาดได้แนวเสาอันใหญ่ยังชอบเลย อุ้ยเหมือนตัวจะค่อนข้างใหญ่3 2 1จุ๊บ อ้าวคิดว่ากระต่าย <laughs> แต่น้องคือหมาจิ้งจอกนะคะน่ารักเหมือนกันนี่ค่ะ อันยาไม่รู้นะอันนี้มันออกสีชมพูใช่ไหมคะแล้วทำไมในภาพมันคือสีม่วง นี่ค่ะ กล่องต่อไป กล่องที่4นะคะมา เก็บเอ่ย ตื่นเต้นอันยาตื่นเต้นมาก อุ้ย เฮ้ยทุกคนอันยาเพิ่งสังเกตว่าน้องมีตาด้วยนะน้องมีการสุ่มตาด้วยนะทุกคนเนี่ย3ตัวนี้อันนี้เป็นตากิ้งทุกด้านอันนี้เป็นตาโกดตาโกดอุ้ยน่ารักนะทุกคนนี่ค่ะ อุ้ยจะตก อุ้ยน่ารักอุ้ยอันยาเพิ่งสังเกตน้องมีความแบบวิบวับวิบวับแบบว่า วิบวับวิบวับนะทุกคน มีทุกตัวเลยน่ารัก อยากเห็นตอนน้องเรืองแสงแล้วอ่ะ อันนี้อัญญาบอกเลย โห นิดไก่เอ้าคิดว่าไก่น้องคือหมา ทุกคนช่วยดูหน่อยนะว่าน้องคือสีอะไร อัญญาดูไม่ออกเลยว่าน้องคือสีอะไร นี่ทุกคนดูเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าคือ สีอะไรมันคือน่ารักมากคือมันเป็นสองเฉดสี ขออภัยนะคะสอเฉดสีโอ้ย ช่างมันนะคะพอดีอัญญาพูดไม่ได้นะคะ อัญญาพูดแล้วมันแปลกๆอะค่ะโอเคมาน่ารักมาก ชอบมากน้องแลบลิ้นด้วยเป็นตาร้องไห้นะทุกคนอยากให้ตากิ้งมาเล่นได้มันจะมีกิมมิคมากเลยมีกิมมิคถูกแล้วโอเคค่ะ จุ๊บ กระต่ายถ้าในนี้ยังไม่ได้กระต่ายอันเดอร์เสียใจมาก อันยานับมาแล้วนะคะว่าข้างหลังมันมีกี่ตัวมันมีทั้งหมด12ตัวเอ้ย22ตัวค่ะในบล็อกเนี้ยอัญญาจะไม่ได้2ตัว น่ารักมากน้องเป็นหมูแบบว่าตากลิ้งนะคะกลิ้งทุกด้านค่ะ น่ารักมากเลยนะทุกคน แกะกันต่อไปกัน อันนี้ได้ไป5กล่องนะคะอันนี้กล่องที่6ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน สีอะไรเอ่ยเห็นเป็นสีส้มๆนะไม่รู้มันอาจจะมืดนะคะ3 2 1สีส้มจริงๆด้วยนี่ทุกคน เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย นั่นคือตัวอะไรนะทุกคน คือน้องมีการมีของแถมด้วยนะมีตัวขบวนด้วยกล่องที่7กันเลยค่ะ ค่ะ3 2 1คือ อันนี้ตาอะไรลืมบอกตา อันนี้เป็นตาคือที่มันเป็นกลมๆอย่างนี้คือตากลิ้งทุกด้านนะคะทุกคนส่วนที่มันเป็นสองด้านนี้คือตากลิ้งสองด้าน เป็นสองด้าน โอ้น่ารักมากเป็นตากวดนะคะ มาทุกคนแล้วอย่างหนึ่งอัญญาจะบอกนะว่า คืออยากเห็นแล้วว่าถ้ามันอัญญาชอบเป็นคนที่แบบว่าเมื่อก่อนคืออัญญามีกล่องสุ่มคืออัญญาไปเล่นคล้ายๆตู้คีบที่ตักอะค่ะที่ตักเพชรอะ แล้วอัญญาเคยเจอกล่องพวกนี้อะ กล่องอันนี้กล่องที่8นะคะแล้วอัญญาไปตักมาแล้วอัญญาก็ได้มาหลายแบบมากอัญญาก็เลยอุ๊ย น่าจิ้งจอกน่ารักมาก อัญญาก็เลยแบบว่าตักมาแล้วคืออัญญาเก็บของพวกแบบว่าเล็กๆอย่างนี้เยอะมาก คือแบบว่าอัญญามีตัวเล็กๆอย่างนี้เยอะมากเลยนะทุกคน ชอบมากอุ้ยอันนี้ตากิ้งสองด้านอยากให้มันน้องกิ้งได้จังเลย แต่อย่างนี้ก็น่ารักมาก อุ้ยตอนนี้เราผ่านไป อันนี้3 4 5 6 7 8อันนี้กล่องที่9ค่ะใกล้ถึงชั้น2แล้วนะทุกคนใกล้ถึงแล้ว เหลือแค่กล่องหนึ่งก็ชั้นอีกแค่2กล่องกล่องนี้แล้วก็กล่องนี้แล้วกล่องที่กำลังจะแกะค่ะ ชอบมาก 2 1อุ้ย ฮะ มันคนละตัวใช่ไหม ใช่อันนี้กบอันนั้นไดโนเสาร์แป๊บนึงนะทุกคน กำลังงงอยู่ อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน หน้าตาคล้ายๆกัน secret จะออกไหมถ้า secret ออกจะ กรี๊ดเลย Secret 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 ฮะ ฮะ ตัวอะไรนี่ มัน <laughs> คือตัวอะไรทุกคน มันยังไม่รู้นะมันมีหัวอะไรอย่างนี้ด้วยมันคือผลไม้เหรอแต่อันนี้มันคือสัตว์น้ำทุกคน งงมาก งงมากสองค่ะ มาแกะกันเลย มา โอ้ ตื่นเต้นอ่ะอุ้ยอยากชอบว่าตื่นเต้น คือแบบว่า พูดไม่ถูกอะทุกคนคือแบบว่าพอกล่องมันจิ๋วอะ มันแบบว่าได้ feel ที่แบบน่ารักน่ารักอะ อันนี้ชอบแกะกล่องจิ๋วมันน่ารัก แกะยาก เอ้า มันต้องฉีกเมื่อกี้ยาดึงก็ว่าทำไมมันยากจังเลย กระทิง ไม่ใช่ มันเป็นน่าจะกวางตัวนี้นะคะ แต่มันทำไมมันสีไม่ตรงปกอะทุกคนนี่สีม่วงนี่สีน้ำตาล ได้ไม่ตรงปกอะทุกคนแต่หนูก็น่ารัก สีม่วงยิ่งน่ารักเลย นี่ค่ะ ตัวที่11ใช่ค่ะตัวที่11ตัวที่12ตัวที่12 3 2 1โอ้10ไม่3 2 1น้องเป็นน้องแมวน่ารักมากทุกคน นี่ค่ะ อ้าวก่อนที่13 3 2 1น่ารักมาก นี่ น่ารักไหมทุกคน อ่ะทุกคนช่วยโหวตกันหน่อยว่าน่ารักกด1ไม่น่ารักกด2นะคะ อันยากด น่ารักกด1เนาะ กด1เพียบเลยกด1รัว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  ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าน่ารักหรือไม่น่ารัก3 2 1 5 3 2 1อีกกล่องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนี้กล่องที่14ค่ะ3 2 1อ่ะอันนี้จะให้ทุกคนดูก่อนนะอันนี้จะไม่ดู3 2 1ตัวอะไรคะ อ้ายน้องกบเคโร่ เหมือนเคโร่เลยทุกคน น่ารักมาก ที่15กันค่ะ ปกติจะมีถึงแค่8กล่องนะทุกคนแต่นี่มันพอ15มันก็แบบว่าอันนี้นะ 3 2 1น่ารักทุกคนมันยังไม่ได้กระต่ายสักทีเลยอะ ทุกคนนายบอกว่าก็คือมันน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน เอ้ย มา เยอะจัดเลย จุ๊บ จุ๊บ น้องออกมาแล้วอุ้ยนี่ตัวจริงด้วยน่ารักมากทุกคน น่ารักมากอัญญาอยากเรียนเป็นม่วงคำน้ำเงินเขียวหนังแสกแดง ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มา ใกล้จบแล้วก่อนที่17ค่ะ แกะยากมากเลยทุกคน มีเขาไหมถ้ามีเขาแปลว่า secret secret คือตัวนี้ ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมน้องมีเขา แต่ไม่ใช่ secret นะคะมันจะมีเขาเยอะกว่านี้ นี่น่ารักมาก เฮ้ยอย่าเพิ่งนะน้องมีกลิ่นด้วยนะ แต่ประเด็นมีกลิ่นแค่ตัวเดียว ตัวเดียวก็มีกลิ่นแล้วอะ นมนมอะกลิ่นครีมครีมนมนมอะ18ใกล้หมดแล้วเหลืออีกแค่2กล่องเองทุกคน อย่าเพิ่งข้ามนะดูกันก่อนนะทุกคน ใกล้หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวปิดไฟให้ดูนะคะทุกคน3 2 1อุ้ยน้องมีความมีลาย อย่าบอกนะว่า secret ไม่ใช่มั้ย อย่าบอกนะว่า secret มันไม่ใช่ มันต้องมีตรงนี้ใช่ปะ อันนี้คือตัวอะไร มันคือตัวไหนทุกคน ใช่ secret ไหม อัญญาไม่รู้นะคะว่าคือ secret หรือเปล่า แต่ทำไมมันมีเขามีอะไรเหมือน secret ได้เลยอ่ะ <gasps> มีโอกาสสูงที่จะเป็น secret นะ เพราะว่าในกล่องมันไม่มีตก QC หรือเปล่า อาจจะทำมาผิดสี ใช่ไหมอาจจะเป็นยีราฟผิดสี <laughs> อาจจะตก QC นิดนึง หรือไม่ก็ secret นะคะ อาจจะตก หยิบผิดฝั่งนะคะ ตก QC หรือไม่ก็ secret นี่แหละ ขอให้มันเป็น secret ได้ไหมไม่ตก QC ได้ไหม3 2 1นี่ น้องช้างเป็นน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายของเรานะทุกคน มาหาหน่อย3 2 1จุ๊บ โอ้ ตัวอะไร จะบอกนะ secret อีกแล้ว ก็แปลว่านี้ไม่ใช่ secret Secret ปะเนี่ย แล้วทำไม secret มันออกกล่องสุดท้ายอะทำไมมันเหมือน secret จังเลยทุกคน เนี่ยคือเนี่ยรูปทรง secret นะ ตรงนี้มันจะมีหูสองด้านเหมือนเขากวางเรนเดียร์มีเหมือนกัน ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมีข้างล่างมันจะมีเขาแฉกมาสองอันอะเดี๋ยวทุกคนมันจะมีแฉกแฉกมาสองอัน แล้วก็มีอะ ได้ secret อีกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวอัญญาปิดไฟให้ดูนะ เอ้ย ลืมเชียวเฮ้ยทุกคน ถ้าเป็น secret อัญญาชอบมากเลย secret ปะเนี่ย มันไม่มีอะ secret ไหมเนี่ย มันเรื่อง ทุกคน secret มาทุกคนอัญญาเช็คมาแล้วนะว่าน้องคือ secret ด้วยดีใจมากน้องคือ secret แล้วตอนแรกอัญญาคิดว่าอันนี้คือ นี่ทุกคนให้ดูนะ นี่ทุกคน ตอนแรกอัญญาคิดว่าตัวนี้คือ secret แต่สุดท้ายน้องไม่ใช่ secret แล้วอัญญางงมากว่าอันนี้คือตัวอะไรนี่ มันคือตัวอะไร มันไม่มีอ่ะทุกคน คือดูทรงอ่ะไม่มีลายยีราฟแน่นอน แต่ยีราฟที่นี่มันมีแค่สีเดียว มันมีแค่สีเหลือง ตก QC ค่ะ <laughs> ได้ตก QC แต่อย่างน้อยก็ได้ secret มาปลอบแทนนะตอบแทนค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดกำลังใจให้อัญญามีทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ให้ดูนะว่าน้องเรืองแสงยังไงนะคะ บ๊ายบายค่ะ